เรียนรู้ที่น่าสนใจในพื้นที่จังหวัดแพร่ค่ะได้เดินหน้าขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรมพัฒนาศักยภาพแหล่งเรียนรู้เชิงคุณธรรมเชื่อมเครือข่ายส่งเสริมคุณธรรมในพื้นที่ ที่ห้องประชุมโรงแรมอมรรักษ์อำเภอเมืองแพร่นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพแหล่งเรียนรู้เชิงคุณธรรมจังหวัดแพร่โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐเอกชนองค์กรภาคประชาสังคมและภาคีเครือข่ายกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคนเข้าร่วมประชุมเพื่อพัฒนาแกนนำในพื้นที่ให้มีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการพัฒนาแหล่งเรียนรู้เชิงคุณธรรมพร้อมทั้งสร้างเครือข่ายนักส่งเสริมคุณธรรมเชิงพื้นที่ให้เกิดการบูรณาการการทำงานร่วมกันในระดับองค์กรและแหล่งเรียนรู้ในจังหวัดแพร่เพื่อขับเคลื่อนจังหวัดแพร่ให้เป็นจังหวัดคุณธรรมอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นปีที่สามของการดำเนินงานศูนย์คุณธรรม ได้ให้ความสำคัญกับการยกระดับศักยภาพของหน่วยงาน องค์กร และแหล่งเรียนรู้เชิงคุณธรรมให้ครอบคลุม และมีความเข้มแข็งมากขึ้นด้วยนะครับ